สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครพนม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารศรีโคตรบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2565 ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและมหาวิทยาลัยนครพนมเข้ารับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนม ผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาดุษฎีบัณฑิตปริญญามหาบัณฑิตและประกาศนียบัตรบัณฑิตปริญญาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 1,262 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่า บัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วนับว่าเป็นผู้มีความรู้พร้อมที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานแต่นอกจากความสามารถทางวิชาการดังกล่าวยังมีปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะเกื้อกูลให้บัณฑิตประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงปลอดภัยคือสติความระลึกรู้ตัว สตินั้นจะทำให้คนเรายั้งคิดพิจารณาได้ว่าสิ่งที่จะทำคำที่จะพูดเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นประโยชน์หรือมีผลเสียหายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เมื่อจะนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานสติก็จะช่วยให้นำไปใช้แต่ในทางที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษเสื่อมเสียหายจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีสติอยู่เสมอ พร้อมกันนั้นก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยความเสียสละและความรับผิดชอบเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่สังคมส่วนรวมการปฏิบัติของแต่ละคนก็จะบรรลุผลเป็นความผาสุกมั่นคงทั้งแก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติ